เสร็จภารกิจในทุกๆวันก่อนนอนนะคะ หน่อยก็จะต้องเช็ดหน้าก่อนค่ะ ก่อนที่จะไปล้างหน้าต้องเช็ดหน้าทุกครั้งนะทุกคน เพราะว่าบางทีเราล้างหน้าอย่างเดียวอะค่ะ มันไม่สามารถทำให้แป้งรองพื้นหรือกันแดดที่เราลงไปอะนะ มันจะออกมาหมดได้เนี่ยค่ะ และนี่ก็หน้าที่เช็ด เครื่องสำอางออกหมดแล้วนะคะ ว้าว ถ้าวันนั้นไม่ขี้เกียจเนี่ยก็จะใช้พวกแบบ sleeping mask นะคะ มาร์กหน้าไว้สัก 20 นาที หน่อยจะใช้ sleeping mask แบบ เขาเรียก sleeping mask แต่ว่าดิฉันก็คือล้างออก <laughs> จะมาร์กไว้แค่แบบว่า 20 นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่า พอล้างออกแล้วหน้ามันฉ่ำใช่ไหม แล้วพอมาลงครีมบำรุงค่ะ มันแบบตื่นเช้ามาหน้ายิ่งแบบ สวยเข้าไปใหญ่อะไรอย่างนี้ ก็เลย ชอบใช้ sleeping mask แบบล้างออกก่อนนอน เขาบอกว่า sleeping mask ก็คือนอนไปได้เลยแต่ดิฉันล้างนะคะ แล้วก็ระหว่างที่รอมาร์กนะคะ รอล้างมาร์กก็ภารกิจนี่ โชว์กลูต้า คอลลาเจนคู่นี้ อันนี้ขาดไม่ได้เลย เพราะว่ามันทำให้หน่อยเนี่ยผิวได้ถึงทุกวันนี้เมื่อก่อนไม่ใช่แบบนี้นะทุกคน คู่นี้จริงๆ